เจ็ดปีเนี่ยนึงเราไม่เคยเราไม่เคยลดเรื่องคุณภาพนะครับ สิ่งที่ผมทำอย่างไรหลังต่อมาก็คือหนึ่งผมจะพัฒนาข้าวนี่ไปเรื่อยนะครับ ในปีนี้เนี่ยผมจะทำโจ๊ก จีนนี่สร้างมากเลยนะโจ๊กนี่ข้าวโจ๊กนี่ มันเอาก็ผมไปลองผมบอกว่าแต่จีนก็ทำโจ๊กว่าเจ้าจีนจีนเนี่ยถ้าเราไปโรงแรมจีนนะก็จะมีโจ๊กมอเตอร์เท้าทำไมกินนะ มันกินโจ๊กมันน้ำตาลไม่หลอดมันกินโจ๊กผมน้ำตาลหลอดไหมนะ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากทำฉะนั้นเทศกาดีนะครับแล้วก็เป็นโอกาสพวกเราลงทุนไม่มากผมบอกแล้วเมื่อกี้คุณมีแต้มีเมินมีพันหรือคุณไม่มีเบียร์เลยคุณทำหมอเริ่มได้ไหม นะครับ คุณไม่มีเบียร์นักบาทประธานเออเดินมานี่บอกว่าผมอยากทำหมอเริ่มนี่แต่ผมไม่เบียร์นักบาทนึงท่านเดินมาเลยเดี๋ยวผมหาวิธีการให้นะครับฉะนั้นในออเลิฟเองเนี่ยวันนี้พวกเราเป็นสมาชิก สมาชิกได้ได้มั้งนะครับเดี๋ยวผมมีแรกไอ้เหล่าจริงๆออเลิฟผมนี่ครับสมาชิกเนี่ยหงายนี่ ตอนนี้เราทำห้าทุ่มพัน ฐานไปค่ายเลยห้าทุ่มไม่หลอดไม่ดีขึ้นออกมาเราขึ้นตังค์ให้ อันนี้การันตีเดี๋ยวผมการันตีเองเหล่าผมทำปฏิมาห้าปีแล้วนะ ท่านบอกว่าเออกินข้าวไปแล้วห้าโลมันไม่ดีขึ้นเลยไอ้นู่นไม่ดีไอ้นั่นไม่แข็งไอ้นี่มันนวลอ่ะว่าไปเลยกินข้าวในแกงมันนะผมบอกก่อนนะใครจะใช่นุ่มๆเลยนะแข็ง อ่ะจะเช่า กินแล้วแข็งอันนี้การันตีลูกค้าบอกมา สมัครออเลิฟง่ายครับหนึ่งมีบัตรประชาชน สองมีบุ๊กแบงสามมีอะไรรู้ไหม มีอะไร มีตัง สามสิ่งในการเป็นสมาชิกออเลิฟง่ายที่สุดคุณเธอไปกินก่อนพวกเราเป็นสมาชิกแล้วใช่ไหมอ่าเป็นแล้วคนไหนไม่เป็นก็แค่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะทำคุมทุกหมู่บ้านทุกตำบลเลยนะนะครับในรูปแบบผมเป็นสมาชิกเนี่ยผมมีอยู่สามแบบแบบนึงก็เป็นสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยท่านเธอกินเธอชายหรือรับรายได้ในรูปแบบสมาชิกอีกแบบเป็นศูนย์กระจายแบบ เอส ซี ของที่นี้ของของนครนี่ตอนนี้มีเกือบเกือบเกือบทุกอำเภอเลยนะนี่พี่อันเนี่ยเป็นตัวแทนของ เอส ซี อำเภอเมืองอ่าสงขลาอ่าเนี่ยคือเราไม่เป็นจุดกระจายครับ เดี๋ยวลงทุนไม่เยอะนะถ้าเมื่อบาทถ้าเมื่อบาทได้ตำแหน่งพาราได้นี่พี่อันก็เดี๋ยวทึกได้แล้วเป็นเบิร์ดเหมือนกันนะแป๊บเดียวนะพี่มาพี่อันได้แล้วไปเป็นเบิร์ดแล้วแนะนำกลางอะไรตามบ้านโน้นนี่นั่นนะ นึกสมาชิกซองศูนย์กระจายแบบอำเภอหรือหมู่บ้านแต่แต่อันเตตามคือเป็นศูนย์จังหวัดจังหวัดเราให้คนหนึ่งแต่นี้เรายกไปให้ตั้งหนองนัดนะครับหนองนัดเอาอาตี ปัดลุงมีแล้ว อ่าตอนนี้มีเชียงใหม่ลำปางแพร่กรุงเทพ ราชบุรี ผมมีรายให้เกือบทุกจังหวัดครับมีอยู่ประมาณนั้นเกือบยี่สิบจังหวัดแล้วนะครับ อันนี้คือรูปแบบการทำธุรกิจก็เริ่มนะครับมีแบบนี้ฉะนั้นวันนี้ครับเมื่อที่ผมบอกแล้วสมาชิกผมมีสามแบบแบบแรกคือเซอร์กินเซอร์ชายเซอร์สะสมหรือเซอร์เป็นนักธุรกิจแล้วแต่นะครับฐานบอกฐานไม้เบี้ยฐานเซอร์กินต่อเดือนก็ได้เม็ดนะครับได้เม็ดเลยคนหนึ่งลงได้หนึ่งรหัสกับสามรหัสแล้วแต่นะได้เทียบนี้แต่ก่อนผมไปลงที่มารหัสไอ้คนก็ลงแต่ที่มารหัสเหมือนกัน ลงมัดที่มารหัสไอ้ลงเทียบสามก็หนึ่งกับสามนะครับด้วยทางธุรกิจรูปแบบของออเลิฟเองเนี่ยช่องทางการรับรายได้ใครเป็นนักเครือข่ายมั้ง มีใครเป็นนักเครือข่ายมั้งมาจากออเลิฟอ่าโอเคทำทำข้อกว่าท่านได้ครับนิดนิดนะ โอเคครับอ่ะการของผมมีมีอยู่สามส่วนส่วนแรกคือรับรายได้รายวันรายวันคือเราค่ายปลีกค่ายหมากได้หมากค่ายหน่อยได้หน่อยค่ายปลีกค่ายจนต่อได้ก็โรนแต่คุณจะไม่รวยการค่ายอย่างเดียวผมถึงบอกว่านี่คนค่ายเตรียมให้ดูนะเมื่อไหร่คุณปิดร้านวันนั้นคุณไม่ได้เบียร์ ครับใช่ไหมคนค่ายนะวันไหนรถเข็นไม่รุ่นนี่รอไปมุดคุณก็ไม่ได้เบียร์นั่นคือการค่ายรายวันส่วนในการค่ายเรื่องการแนะนำจับขู่การแนะนำนี่ถ้าบริษัทไหนมีจันเดียวนะ จันเดียวไม่ถึงว่ารอไปมุดกูก็ไม่ได้เบียร์เหมือนกันถูกไหมเพราะไม่ได้นำใครก็ไม่ได้เบียร์แต่พอบริษัททำให้ห้าจัน ห้าจันนี่ถึงเราไปไปหลงล้านเราไปเล่นเราไปโลดเราไปเราได้เบียร์ไหม นะครับเราได้เบียร์ผมทำโครงการหนึ่งแตกสิบหนึ่งคนแนะนำมาสิบคนเราจะได้เบียร์เฉพาะตรงนี้คนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยกับสิบคนคุณจะได้เบียร์ไหมเลยคนแสนละคนเพราะผมทำโครงการลักกล้องบริษัทก็คือหนึ่งแตกสิบ นะครับหนึ่งแตกสิบดังนั้นคนที่เป็นนักค้าจะเห็นเลยครับ ถ้าบริษัทไหนมีชั้นเดียว ถ้าคุณไม่ไปคุณไม่ออกคุณไม่วิ่งคุณก็ไม่ได้แต่บริษัทไหนมีสองชั้น แต่ว่าวันนี้คุณออกโหลกออกคุณได้ แต่วันไหนมีสามชั้นคุณออกโหลกออกลาดออกใครมาไม่รู้ใครใกล้ได้ไม่รู้คุณได้เบียร์เล่นมาห้าชั้นรวมแล้วทั้งหมดนี้ใครทำงานตายคุณคุณได้เบียร์ไหม นะครับได้เบียร์เม็ดเลยนี่ทำให้ระบบออเริ่มที่โตเร็วตอนนี้ครับพอให้ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าการลงทุนผมถึงบอกว่าทำหน่อยได้หน่อยทำหมากได้หน่อยแต่ก็มาเริ่มทำหน่อยได้หมาก ใช่ไหมตั้งจับคนโต๊ะคนมันไปแตกออกมาปุ๊บจบเลย นะครับอันที่สามเป็นการจับขู่จ่ายจับขู่จ่ายไม่ถึงอะไรผมเล่นข่าวๆตันสมัครสมาชิกออเริ่มผมนี่สื่อแล้วห้าทุ่มวันนี้ต่อเช้ามีคนกินข้างซ้ายหนึ่งทุ่งกว่าหนึ่งทุ่งได้โดยสิบบาท สิบบาทนะหนึ่งทุ่งได้หนึ่งทุ่งกว่าหนึ่งทุ่งได้โดยสิบบาทการบริหารนี่เราให้ผู้คนจะเป็นตำแหน่งพระได้ถ้าตันเป็นพระได้ข้างหลังเนี่ยเขามีคนกินหมากหมากหมากถ้าได้เมื่อนกันเนี่ยเราก็คูณในสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้คือได้สี่สามพันได้สองเบิ้ลได้เมื่อนกาวก็คูณสามสิบเดี๋ยวว่าให้นะครับมีแมทชิ่งมีได้ได้ได้เดือนได้ได้ข้อนี้อยากให้เร่งนิดนึงครับเพราะข้อนี้ เป็นข้อที่ตกตอนลงล่างได้ได้ได้ข้อนี้เนี่ยไม่ถึงว่าถันเสือในหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยเสือมาหนึ่งพันเนี่ย เธอเนี่ยแพ้ได้เดือนนะตันก็จะได้ รับได้ได้จากข้างหลังด้วยเดี๋ยวพวกผ้าแพ้นั่นแหละนะแต่ตัวนี้ต่อไปเนี่ยคนจะถูกกลัวเลือดกระจายมัน เพราะตัวนี้มันเป็นการเสือสินค้าข้าวธรรมดาสบู่กาแฟยาที่ควันปลาราปลาเค็มไรกะปิเคยเครื่องแกงอยู่ในนี้ไหม คุณดีเตอร์ได้นะ อันนี้อยู่ในนี้ไหมตอนนี้มีเครื่องแกงมีปลารามีสบู่ของอาจารย์เจ้าข้ามาอยู่ในนี้ไหมเธอแก่หนึ่งพันนิดๆตันก็รับรายได้จากข้างหลังโดยไม่มีก็ไม่มี limit กี่บาทกี่บาทมันคือรายเดือนแต่การบริหารทุนพวกพี่อันเนี่ยมดเอสซีเนี่ยก็ได้การบริหารทุนมาลงหนึ่งล้านก็ได้หนึ่งร้อยตอนนี้ที่จังหวัดเลยนี่ให้หลงเศร้าตัวเล็กๆขี้ได้เดือนสี่พันเฉพาะขาขี้อย่างเดียวนะ นะครับ ทีนี้ผมก็แยกกันแรกตำแหน่งของการลงทุนบ่อยท่านมีอยู่ห้าตำแหน่งนะครับ มีอยู่ห้าตำแหน่งนะ หนึ่ง คุณเสือสินค้าไปถึงอาทิตย์เราดูตรงนี้นะเวลาดูตำแหน่งให้ดูติดวีวีนะสมาชิกนี้เราเราไล่คนเป็นสมาชิกนะตันอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตำพีวีนะครับ ถ้าวันนี้ตันเขาเราเสือสะสมได้ตันเสือไอ้นี่หนึ่งตุ้งไอ้นี่หนึ่งกลองไอ้นู้นหนึ่งอันไอ้นี่พอมันได้ห้าสิบคะแนนปุ๊บก็ขึ้นระบบอัตโนมัติเลยก็คือเป็นตำแหน่งเอ็มถ้าว่าเบียร์ไม่พอตันเสือไปเรื่อยๆปุ๊บอยู่ที่สองร้อยมันก็ขึ้นตำแหน่งร้อน แต่ถ้าฐานบอกว่าจัดฉันมีเบียร์ตรงนี้การเสือไปเลยตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งนะครับเธอแต่ตำแหน่งไปแต่ละตำแหน่งมันมีประโยชน์มั้ยครับมีประโยชน์ตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้เลยนะ จะดูนะครับ อ่ามาดูตำแหน่ง C คือ C customer นี่ก็บอก customer คือลูกค้าตัวไปนี่สื่ออะไรก็ได้นะครับสื่อเนี่ยเป็นสมาชิกสื่อหนึ่งจินสองจินสามจินอะไรก็ได้แต่เยอะกว่าสื่อปุ๊บอ่าตันก็เป็นสมาชิก ก็บริษัทเลยนะครับสื่อวันนี้ฉันมาเบียร์ฉันถือหนึ่งกลองต่อเช้าฉันนำเบียร์ฉันถืออีกสองกลองซื้อไปเรื่อยๆพอคะแนนมันขึ้นเนี่ยมันจะปรับตำแหน่งอัตโนมัติให้นะครับตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งบลอนกับตำแหน่งเอ็มอันนี้ลงทุนอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันนี่เราตอนนี้เราทำข้าวไอ้สี่โล ผมบอกแล้วผมทำทุ่งเอ็นพวกเราเอ็นทุ่งข้าวกันลังนะทุ่งห้าโลนะ วันนี้เวลาเราค่ายนะแต่ก่อนผมทำทุ่งสองโลพอสองโลเนี่ยเราต้องไปถึงแกถึงแบงอยู่เลยผมก็เลยบอกว่าเอ้าต่อไปทำทุ่งห้าโลถ้าโลนี้ร่างกายไม่ดีขึ้นคืนเบียร์ก็เลยโอเคใช่ไหมเราการันตีสองทุ่งเลยนี่แต่นี้บนห้าทุ่งถือว่าพังแต่ฐานค่ายหายเลยไอ้น้องคว้านั่นไปค่ายผือบานนี้ฮาโลแต่เป็นบอกว่าตานี้พันแต่ไม่เจอจังหวะนู้นเสืออ่านเริ่มปองปัดแปดจังหวะ อันนี้เบอร์ฉันคืออ่านเริ่มอ่านเริ่มบอกว่าตาไม่หลอดก็ว่าตุ่มไอ้นี่ตาไม่หลอดกูคืนเบียร์ให้เหลาได้หว่านี่เห็นไหมเขาก็ปิดปั่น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 มาเยอะเลยนะเอาไปนั้นก็คือที่ตำแหน่งอยู่ปนี้นะครับเสือสินค้าอะไรกับการสินค้ามูลค่าสินค้าเนี่ย ปั่นกาวก็มีเหมือนคอลลาเจนเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีปั่นกาวนะแต่ท่านสื่อซ่องหันสามอันนี้ก็จะมีแถมเรื่อยพันว่าบาทพันนิดเนี่ย นี่ก็อยู่ตรงนี้นะ ตำแหน่งเอ็มตำแหน่งแต่ต่อมาคือตำแหน่งบลอนนะครับบลอนเนี่ยลงทุนอยู่สามพันหก นะครับมันออกนะ เมื่อกี้ผมบอกพวกเราแล้วเห็นไหมถ้าตัดมีเบียร์หนึ่งเบิ้ลตอนนี้ลงอะไรคนลงทุนสร้างมันออกได้ได้มั้งง่ายมากเดี๋ยวจะบอกให้นะครับตำแหน่งร้อนเนี่ยลงสร้างมันออกสินค้ามูลค่าอยู่สี่เบิ้ลว่าบาทไอ้สี่พันกว่าบาทแกคุณเอาไปขายปลีกคุณก็ได้เบียร์แต่ผมไม่สอนให้เราขายปลีกเยอะเพราะว่าคนขายปลีกไม่ด้วย ผมสอนให้เราทำระบบตัวเองนะครับพอผมบอกแล้วว่า เราเคยขายผลปรากฏพอเรายึดขายไอ้โน่ยึดซื้อเราก็เจ๊งใช่ไหมบางที่บางเวลามีกูแก้งขึ้นมาแล้วแต่พอระบบเราทำนี้ไม่มีกูแก้งระบบใครระบบมันกัน ถูกไหม อันต่อมาก็คือตำแหน่ง silver นะครับอยู่ที่ห้าร้อย พี วี ลงทุนอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับตำแหน่งต่อมาเป็น diamond ห้าร้อย พี วี ไอ้พัน พี วี อยู่ที่หมื่นเจ็ดนะครับอันต่อมาที่พวกเราจอบเป็นกันมากเลยตำแหน่งบารายสูงสุดเวลาเราไปแลกกับลูกค้า บริษัทมึงถ้าลงทุนสูงสุดในแต่ไหนจังหวะสองเมื่อนะเอา บริษัทนู้บริษัทนู้แสนเนื้อจังหวะเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกว่าผมเลยทำให้ต้อง สองสองเมื่อนาได้ตำแหน่งบริษัทแล้วสูงสุดนะครับสูงสุดได้ทุกอย่างในบริษัทเม็ด ผลบอกว่าทุกวันนี้ไม่ต้องห่วงว่าแต่น้องนัดต่ำเดือนแหลกได้แสนเรือพวกน้องเองต่ำเดือนแหลกได้จะเป็นเบิ้ลเราก็เป็นตำแหน่งมาได้แต่เรือมาในบริษัทก็ได้เม็ด นะครับอ่าเดี๋ยวผมไปเลย รายได้การใกล้พลีกนะครับรายได้การใกล้พลีกคืออะไรใกล้พลีกคือเนี่ยถ้าแสดงว่าเราซื้อมาตามนี้เราใกล้ตามนี้เตเรือเราเรียกใกล้พลีกใกล้ทุกวันได้ทุกวันยึดใกล้ปิดร้านไม่ได้เบียร์นี่คือใกล้พลีกนะครับถ้าคนใกล้แข็งนะอ่าคนใกล้แข็งแข็งได้เห็นแล้ว เดือนหนึ่งวันได้วันละห้าถุงเนี่ยเดือนก็ได้เดี๋ยวเบิ้ลละบาทจะผมใกล้พลีกอย่างเดียว วันละห้าลูก สามสิบวันคุณจะได้กำไรอยู่ที่เบิ้ลห้าพันเบิ้ลห้าพันกว่าบาท ข้อดีของออเลิฟอะไรถูกไหมครับเมื่อใดคุณค่ายคุณเป็นเบาหวานทุกอาทิตย์ก็จะมาเจอตัวอาทิตย์ไม่ต้องไปบ้านเขาก็ได้เดี๋ยวเขามาเจอเอง นะครับแต่ถ้าเป็นไอ้เอิญนะ อ้นแหลงไปห้าก็ต้องเลยยัดแต่ผมช่วยคุณที่ตา อ้นแหลงออเลิฟมีเหมือนกันยัดปนี้ครับแต่พออาทิตย์ที่สองมึงอยู่บ้านไหมวันไหนคุยไปเอาข้าวดีกว่า มาเธอเองออเลิฟมีมีอัตราการเตือสับที่เราเป็นมากที่สุดก็ปีที่แล้วในประเทศไทยมากที่สุดครับ นะเติมหนึ่งไม่มากเตาข้าวเริ่มนะถึงผมขายสองถุงมันอาทิตย์หนึ่งมัน คำถามคือวันนี้พอคุณกินข้าวเริ่มน้ำตาลลดพอคุณไปกินข้าวพออาทิตย์น้ำตาลขึ้นแล้วเหลา พอขึ้นปุ๊บคนก็รับมาซื้อข้าวเริ่มเหลานั่นกับคืออัตราการเตือสับนี่ถ้าค่ายวันห้าโลนะการดาวนั้นถ้าค่ายวันที่โลได้ตอนนี้ถ้าค่ายวันเจ็ดที่โลได้เท่เพื่อเรือนะครับนี่คือเราตั้งวิจัยมาแล้วแต่นั้นเนี่ยอย่าไปค่ายนั่น ค่ายโปเป็นค่ายโปรูเสร็จแล้วเรามาสร้างทีม นะครับอย่าไปค่ายมาผมไม่ทอดแต่ค่ายผมบอกผมเป็นค่ายกันเถบผมค่ายราคาอันนี้ได้ผมค่ายข้าวต้องเลยทิพได้แต่ไหนล่ะ มีประเทศไหนใครค่ายบ้างอ่ะ ไม่มีใครค่ายได้แต่เราจะไม่ค่ายเราจะสร้างระบบให้ตัวเองเราอินทำเร็จได้ต้องสร้างระบบปุ๊บต้องสร้างพวกเราเนี่ยเก่ง นะครับต้องสร้างให้เก่ง ดังนั้นวันนี้ครับ เนี่ยผมทำมาอันเตสองที่เราแรกเนี่ยแพทย์ตลาดคือขาแนะนำแต่ผมแรกห้าชั้นลึกเมื่อกี้นี่หลงล้านเล่นโลดนี่นะครับหลงล้านเล่นโลดนี่ระดับเครือข่ายเราแรกกันแนะนำได้กี่คนก็ได้ คุณโรจักอยู่ยี่สิบคนคุณแนะนำเลยก็สื่อมาหนึ่งเราพี่ฮะผมก็เลยบอกว่า วันนี้ถ้าว่าคุณแนะนำสิบคนนะเราทำให้อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่การแนะนำในปีผู้ชายเป็นนักเครือข่ายนะ บริษัทมีแนะนำห้าชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นพวกเราน่าจะรู้ ชั้นแรกอันดับแรกเลยเรียก M Member สมาชิกเสือหนึ่งพันนี่ หนึ่งพันเราให้ได้ได้มั้งนะมาเลยนะ เราให้ชั้นแรกที่คุณไปแนะนำเนี่ย ได้โดยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้แนะนำใครก็ได้แนะนำพาราไดก็ได้แนะนำบอลเพื่อได้ได้หมด นะครับได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตำแหน่งบอลตัวไปลงสามพันหกแนะนำได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สองชั้น นะครับอันเตสามนี่ ได้สามชั้น อันเตเซ ได้เซชั้นอันเตห้าได้ห้าชั้นเห็นไหม เห็นไหม ทิ้งแต่ผมทำไปแรกก็คือใส่ก็เป็นไปได้ผมมันลงทุนไม่ได้เยอะ เอาข้าวไปขายนี่คุณขายได้ไหม สิ่งที่คุณได้จากนั้นการแนะนำเนี่ยคุณแนะนำจงคุณได้คุณไม่ทำไรในหลงแนะนำคุณเป็นหลงเป็นล้านคุณคุณได้ตังค์ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงว่าใส่ไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ที่ผมบอกเราคืออะไรครับ เรามาช่วยกันด้วยนะ ท่านต้องเข้าใจท่านต้องเรียนรู้มันเพราะนี่คือธุรกิจที่จ่ายคนอื่นทำงานแทน แต่ถ้าธุรกิจที่เราบอกว่าเราทำงานเองเราก็ทำงานเองจ่ายได้เองเราได้ไม่เองตรงไหมไอ้นี่เราให้หลงนองที่คนข้างหลังก็ทำงานแล้วเบียร์มาที่เรานี่เราต้องวางแผน เราต้องทำให้ถูก เบียร์จะหมาจะหน่อยข้าวแน่นอนถ้าเราวางแผนดีเบียร์ข้าวเยอะนะครับอ่ะอันนี้คือการแนะนำ นะทีนี้ตำแหน่งไดมอนด์กับพาราไดเนี่ยผู้ไม้ขาขี้ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์กับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนน มากกว่าแบบหรือมากกว่าว่าถ้าเตินไปแนะนำคนไอ้เตินขี้นี่อยู่บ้านนี่ขี้ประมาณสามนาทีนี่สามนาทีหรือสองนาทีนี่ตัดได้ตั้งแต่เจ็ดร้อย